สวัสดีครับ วันนี้มา เปิดแผงนะครับ1ชุด เป็นงานพร้อมฝักนะครับ ฝักไม้แล้วก็เป็นซอง PVC เนี่ย เดี๋ยวมาดู ไล่ไปทีละเล่มนะครับ เล่มนี้เป็นด้ามฝักเป็นไม้ประดู่นะครับ อาจจะมืดๆนิดนึงนะครับมันเป็นอากาศมันครึ้ม ไม่มีหลุดนะครับ เวลาออกก็ กดบนลงนะครับแล้วก็ดึงออก เป็นมีดเหน็บใบข้าวครับเล่มแรก ด้ามเข้ากาว อีพ็อกซี่อย่างดีนะครับไม่ต้องกลัวหลุด สเปคใบ 12 นิ้วนะครับ กว้าง1 นิ้ว 6 หุน ด้าม7 นิ้วครับเล่มนี้ สันหนาสุดอยู่ที่6 มิล เล่มนี้พร้อมฝัก ราคา 1,000 บาทนะครับรวมส่ง ดูเล่มต่อไป ฝักไม้ประดู่เหมือนกันครับ ลายสวยนะครับไม้ประดู่ ไม่หลุดนะครับ เล่มนี้ใบ 11 นิ้ว 5 หุนนะครับ กว้าง 2 นิ้ว 2 นิ้ว 3 หุน ด้าม7 นิ้วครับ สันอยู่ที่ สันกกนะครับ8 มิล น้ำหนักดี เป็นมีดเหน็บ ชุดนี้จะเป็นเหล็กแหนบทั้งหมด พร้อมฝัก ราคา 1,100 บาทนะครับเล่มนี้ รวมส่งให้ด้วย เล่มที่ 3 จะเป็นซอง PVC ด้ามฟูแท้งนะครับ เป็น ปังตอนะครับเล่มนี้ ใบกว้างอยู่ที่2 นิ้ว 6 หุนนะครับ ยาว 8 นิ้ว ด้าม 5 นิ้วครึ่ง สันก็จะอยู่ที่ 5 มิล เหล็กแหนบเหล็กเหนียวครับรับประกันคุณภาพ เล่มนี้750 บาทนะครับรวมส่ง พก เข้าครัวไปป่าได้นะครับ สารพัดประโยชน์ เล่มที่ 4 ก็จะเป็นปังตอเหมือนกันครับแต่คนละทรง นี่นะครับ สัน 5 มิลเหมือนกันนะฮะเหล็กแหนบ ด้ามฟูแทง750 บาทครับเล่มนี้เท่ากัน 2 นิ้ว 6 หุนนะครับกว้าง ยาว 7 นิ้ว 2 หุน ด้ามเป็นไม้ประดู่นะครับ พร้อมซองเก็บงานเก็บ ได้สะดวกนะครับพกได้ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาตามเบอร์โทร ที่ผมลงไว้ให้ใต้คลิปนะครับ